สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ ผมบ่าวกิตคนโนนสังนะครับสิมาให้ความรู้นะครับ ในการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน timer นะครับ timer ของอ่าไฟฟ้านะครับสำหรับอ่าพี่น้องเฮานะครับสิไปใช้ในการตั้งเวลาปิดเปิดไฟฟ้านะครับในบ้านนะครับ อันนี้นะครับผมสิอ่าใช้ไปประยุกต์ใช้ในการตัดไฟฟ้าของเครื่องปั๊มน้ำนะครับ อันนี้ผมก็ไปได้ timer นะครับ ของรุ่น Panasonic นะครับ เป็นสวิตช์นะครับ Timer Switch นะครับ อันรุ่นนี้สิอ่ามีอ่ามีถ่าน backup ได้นะครับ ประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ Panasonic รุ่นนี้นะครับ ก็สิเป็นรุ่น ที บี สามแปดแปดศูนย์เก้า เอ็น อี เจ็ด นะครับ Input ก็อยู่ที่สูงสุดที่ สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ อันนี้เราสิตั้งเวลาให้เครื่องทำน้ำเครื่องปั๊มน้ำนะครับ อยู่ที่เวลาเปิด เปิดนะครับ เปิดตีห้านะครับ ถึงเก้าโมงเช้านะครับคันเราหงายหงายตัวตัวตั้งเวลาขึ้นนะครับ มันจะเปิดนะครับ อันนี้คือปิดนะครับ คว่ำลง แล้วก็เปิดอีกที่ก็ห้าโมงเย็นนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ถึงสามทุ่มนะครับ หลังสามทุ่มก็จะปิดนะครับ Timer รุ่นนี้นะครับ สามารถตั้งเวลาได้ถึง เก้าสิบหก เที่ยนะครับ ในการปิดเปิดไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็สิปุ่มนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาทีครับสำหรับการใช้งานก็บ่ยุ่งยากครับก็สิมีอ่า input นะครับ input ก็คือฝั่งฝั่งนี้เป็นไฟจากมิเตอร์บ้านเราครับ ที่มีไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ถึงสี่สิบ นะครับ ฝั่งฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายนี่ก็สิเป็น เอส หนึ่ง นะครับ เอส หนึ่ง ก็เป็นสายสายไล่นะครับ สายไล่คือสายที่มีไฟนะครับ สายที่มีไฟที่เฮาเอาใช้ควงวัดไฟแล้วจะมีไฟขึ้นมาจะเป็นไล่นะครับ ฝั่ง เอส สอง ก็เป็น neutral นะครับ neutral นะคือเป็นสายที่บ่มีไฟ อันนี้ก็คือเป็นเป็น input นะครับ input เป็น เอ ซี นะครับ เอ ซี ก็คือสายไฟฟ้า สายไฟ ฝั่งนี้เป็นสายโหลดครับ โหลดสิเป็นบ่แม่นอ่าสิเป็นพวกหลอดไฟหรือจะเป็นพวกปลั๊กไฟที่เราจะใช้ในการตั้งค่าปิดเปิดต้องมาเสียบตรงนี้ครับ ถ้าเป็น แอล สอง นะครับ แอล สอง ของฝั่งโหลดนะครับ โหลดเนี่ยจะเป็น อันนี้ แอล สอง นี่สิเป็น neutral ครับ neutral ก็คือสายที่บ่มีไฟ ส่วน แอล หนึ่ง นะครับ แอล หนึ่ง สิเป็น เป็นสายที่มีไฟนะครับ ไฟที่มีไล่นะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีครับตอนติดตั้งนะครับ อันนี้มาเว้าคร่าวๆให้ฟังนะครับ ว่าตรงไหนเสียบตรงไหนเพราะเดี๋ยวผมจะไปติดตั้งให้เบิ่งเลยครับ ว่ามันสิติดตั้งยากบ่นะครับสำหรับปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ก็สิมีอยู่สามปุ่มนะครับ ปุ่ม auto auto คือมันสิทำงานตามที่เราตั้งเวลาครับ ที่เปิดปิดตามเวลาคันเราปิดคำว่า off นะครับ off off นี่อ่าก็คือปิดปิดการใช้งานคือไฟสิบ่วิ่งมาโหลดนะครับ ส่วน on นี่ on นี่คือเราเปิดใช้งานเลย คือตั้งค่ามันเปิดอัตโนมัติ เปิด on นะคือครับ คือเปิด on คือสิบ่เกี่ยวกับเวลาที่เราตั้งเซตอยู่นี่ก็คือ on on ทดสอบโหลดว่าไฟออกบ่ครับคันเราสิตั้งเวลาเราก็ตั้งมาที่ auto ครับ ครับสำหรับเวลานะครับเราก็เบิ่งเข็มดีๆนะครับ เข็มเวลาเราต้องเบิ่งที่สามเหลี่ยมนะครับว่าชี้อยู่ที่เวลาเท่าไหร่ตอนนี้นะครับ เวลาอยู่ที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงนะครับเจ็ดโมงเราก็ปั๊มปั๊มมานะครับ สิบเอ็ดโมงครับ เข็มเข็มนี่ก็สิอยู่ที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ตอนเราต้องเบิ่งดีๆครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งชมคลิปการติดตั้งเลยครับ
ครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงหน้างานแล้วครับ หน้างานที่เราสิมาเปลี่ยน timer นะครับ ตัวเปิดปิดไฟนะครับสำหรับเครื่องปั้มน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องปั้มน้ำนะครับ ก็น่าจะครับต่อต่อไฟจากรางปลั๊กธรรมดาครับ แล้วก็เขามีการตัดไฟปิดไฟครับ อันนี้ครับ อันนี้เป็นรูปแบบเก่าครับ อันนี้ อันนี้ผมทำการย้ายมาแล้วครับ เดี๋ยวสิไล่สายให้พี่น้องให้เบิ่งนะครับ บ่ได้ถ่ายตอนประกอบครับ อันนี้ครับ อันนี้คือเป็นเส้นแรกที่เป็นลายครับ ลาย ลายนี่สิมีไฟนะครับ เส้นลายนี่คือสายไฟที่เข้ามาจาก จากเบรกเกอร์นะครับ ฝั่งสีฟ้านะครับ สีฟ้านี่ก็สิเป็น neutral ครับ neutral ที่บ่มีไฟ ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งโหลดครับ ฝั่งโหลดก็คือเป็น เป็นฝั่ง แอล สอง นะครับ แอล สอง นี่ก็คือเป็นสาย neutral นะครับ แอล สอง neutral ฝั่งนี้สิเป็นสาย แอล หนึ่ง สิเป็นลายครับ อันนี้เป็นลายที่มีไฟฟ้านะครับ คือระบบนะครับ การทำงานของ timer นะครับ ก็คือสิสิทำงานตามที่เราตั้งเวลานะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ผมตั้ง ตั้งไว้ที่ตอนเช้านะครับ ให้ทำงานตอนตีห้าฮอดสามโมงเช้านะครับ ตอนเย็นก็สิประมาณห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มนะครับ แล้วผมก็ได้ย้าย นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสายไล่ครับ neutral อันนี้ฝั่ง input นะครับ input อันนี้เป็น output ครับฝั่งขวานี่ output อันนี้ก็คือครับ ตั้งเวลา อันนี้ครับเท่ากับเบิ่งตรงนี้ตรงสามเหลี่ยมให้มันตรงตาม คันมันอ่าหงายขึ้นแสดงว่ามันมันทำงานครับคันตัวเดือยที่เป็นสีน้ำเงินฟ้าๆนี่ มันลงเนี่ยแสดงว่ามันมันปิดการทำงานครับ อันนี้คือตีห้าฮอดเก้าโมงเช้าครับ ข้างล่าง คือผมตั้งเปิดตีห้าฮอดห้าโมงเช้า อันนี้ก็คือมีสามปุ่มครับก็มีอ่าปุ่ม off auto แล้วก็ on นะครับ on นี่คือเราก็เปิดเลยบ่ให้มันบ่สนใจเวลา off ก็คือปิดไปทำงาน auto คือทำงานตามเราตั้งครับ อันนี้ก็คือเป็นช่องของถ่านนะครับอ่ารุ่นนี้นะครับสิ backup เวลา ไฟดับไปสามชั่วโมงนะครับ ครับอันนี้ทางเรา ทำการ ใส่สายไฟเรียบร้อยนะครับเราก็หมุนน็อตนะครับหมุนน็อตเก็บน็อตไว้นะครับมีนะครับ Panasonic นะครับ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ อันนี้รางปลั๊กครับผมก็ย้ายมาให้เพิ่นนะครับ ตอนแรกมันอยู่ มันอยู่ข้างล่าง มันเสียอยู่ผมก็มาไล่ใส่ในนี่ในกล่องไว้ให้เพิ่นพร้อม ก็สามารถใส่ไฟได้ครับ สายไฟรางไฟนี่ก็บ่ได้ บ่ได้ตั้งกับตัวปิดเปิดไฟนะครับ นี่ก็ต่อต่างหากข้างเทิงครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มามาเปลี่ยนให้ให้ญาตินะครับ เปลี่ยน timer ให้ญาตินะครับ หลังจากเราเฮ็ดเสร็จแล้วครับเราก็ประกอบ ประกอบเข้านะครับเราก็มาเบิ่งกันครับ ตอนนี้ผมก็ได้ test manual แล้วนะครับก็สามารถใช้งานได้ปกติครับ ต้องท่าเบิ่งตอนห้าโมงเย็นครับว่ามันสิทำงานตามที่เราตั้งบ่ครับ
ตอนนี้ครับได้เวลาห้าโมงเย็นแล้วครับ ผมก็มาเบิ่งครับ ว่าที่เราตั้งไว้เครื่อง ปั้มน้ำมัน ทำงานบ่ครับทำงานตามที่เราตั้ง timer ไว้บ่ครับ ตอนนี้ผมก็เปิดเบิ่งครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงสิบนาทีครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้อง สายก็สิเป็นสายเก่าๆแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยน เอาจากสายที่มันอยู่ในตู้เก่านะมามาใส่ครับ ประหยัดครับบ่ต้องซื้อใหม่ครับผม เราก็เบิ่งดีๆสายได้ดีบ่ดีครับ ก็เช็คเบิ่งไฟรั่วบ่ครับ ที่สำคัญก็คือเราก็เช็คไฟให้มันดีนะครับ สำหรับสายไฟนะครับ ก็มีเข้าสองเส้นนะครับ ก็ออกสองเส้นด้วยกันครับ ออกให้เป็นฝั่งโหลดนะครับ ฝั่งเข้าจะเป็นอ่าฝั่ง input นะครับ input มาจากอ่า มิเตอร์หรือจากเมนไฟเฮานะครับ มาเบิ่งปั๊มน้ำกันครับ เมื่อกี้ผมสังเกตกับปั๊มน้ำก็ทำงานอยู่ครับ แสดงว่า timer เฮาสามารถ มีไฟหล่อเลี้ยงตามเวลาที่เฮาตั้งห้าโมงเย็นนะครับ ถึงสามทุ่มนะครับ ถือว่าโอเคครับผม สำหรับพี่น้องนะครับที่ เบิ่งคลิปแล้วนะครับ อยากเอาไป ประยุกต์ใช้นะครับ กับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเฮานะครับก็ขอสามารถไปซื้อ timer ครับ มาเปลี่ยนได้นะครับก็พิมพ์รุ่นตามที่ผมลงก็ได้ครับ เอารุ่นตามที่ผมก็ได้มันจั่งสิง่ายนะครับ ในการใช้งานนะครับ อันนี้ครับ timer เฮานะครับก็สามารถตั้งเวลาได้ถึงเก้า เก้าสิบหกเที่ยเลยนะครับ ปิดเปิดนะครับ ก็มีอันนี้ผมตั้งไว้นะครับ ตั้งไว้ตอนห้าโมงเย็นนะครับ ถึงสามทุ่มนะครับ ถ้าเบิ่งเวลาครับ ถ้าสีน้ำเงินนะสีฟ้ามันคว่ำลงแสดงว่ามันปิดการทำงานครับ คือบ่ได้เปิดทำงานนะครับ การเปิดอ่าหงายขึ้นนะครับก็คือเปิดเปิดให้โหลดทำงานนะครับก็คือเครื่องปั้มน้ำเฮานะครับก็ทำงานตามเวลาที่เฮาเฮาหงายขึ้นนะครับ สายไฟนะครับ สายไฟก็มีอยู่นำกันฝั่งละสองเส้นนะครับ ครับมาจากฝั่งโหลดนะครับ อันนี้ฝั่ง input นะครับก็มีสองเส้นนะครับ ฝั่ง output ก็มีสองเส้นด้วยกันครับ อันนี้สายไฟเป็นสายเก่านะครับ อาจจะบ่ตรงสีนะครับ เอามาเปิดเบิ่งครับ เอส หนึ่ง นะครับ เอส หนึ่ง สิเป็นฝาสายของไล่นะครับไล่คือมีไฟนะครับ เอส สอง ก็เป็น neutral นะครับ อันนี้เป็นฝั่ง input นะครับ มาฝั่ง output ครับ output ก็จะมีสองเส้นครับ ก็จะมีไล่กับ neutral ด้วยกันครับ แอล สอง นะครับจะจะเป็น neutral ครับ แอล หนึ่ง นะครับก็จะเป็นเป็นไล่ครับที่มีไฟนะครับ สำหรับคลิปอ่านี้นะครับ ผมอ่าพา มาเปลี่ยน timer นะครับ เพื่อปิดเปิดเวลานะครับ ให้กับไดน้ำนะครับ ก็ฝาก พี่น้องนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ